หลังจากที่กองทัพไทยของเราบุกยึดคืนภูมะเขือได้สำเร็จ และเครื่องบินรบ Gripen กับ F-16 ของเราได้โชว์ผลงานขั้นเทพถล่มฐานทัพเขมรจนเหลือแต่ซาก มันก็ทำให้บางคนในฝั่งกัมพูชาถึงกับอยู่ไม่สุข โดยเฉพาะโปรโมเตอร์มวยกุนขแมร์ที่ชื่อทอมมี่คิม ที่ทนไม่ไหวออกมาประกาศตั้งรางวัล บอกว่าถ้าใครยิงเครื่องบิน F-16 ของไทยตกได้ เขาจะให้เงิน ห้าร้อย เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ครับ ฟังไม่ผิด หนึ่งหมื่นหกพัน บาทสำหรับการสอยเครื่องบินรบที่ล้ำสมัยที่สุดลำหนึ่งของโลก คิดได้ยังไง แต่เรื่องตลกมันจบแล้วครับ เพราะในขณะที่บางคนกำลังเพ้อเจ้อ ความจริงในสนามรบมันโหดร้ายกว่านั้นมาก มีการเปิดเผยตัวเลขผู้เสียชีวิตจากคนวงในของทหารเขมรเอง ซึ่งเป็นตัวเลขที่สื่อของพวกเขาพยายามปิดข่าวอย่างที่สุด และตัวเลขนั้นก็คือ สองพัน คนครับ ทหารกัมพูชาเสียชีวิตไปแล้วถึง สองพัน นาย จากการปะทะกับไทยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม นี่คือราคาที่พวกเขาต้องจ่าย จากการเป็นฝ่ายรุกรานเข้ามาในแผ่นดินของเราก่อน และความสูญเสียมันไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น เพราะล่าสุดกองทัพภาคที่สองก็ต้องออกมาประณามการกระทำของกัมพูชาอีกครั้ง เมื่อจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ได้ตกลงใส่บ้านเรือนประชาชนที่จังหวัดศรีสะเกษทำให้มีพลเรือนของเราต้องเสียชีวิตอีกแล้วครับ ผู้เสียชีวิตคือคุณสมศรีลาภบุญ อายุ ห้าสิบเก้า ปี ที่เสียชีวิตจากสะเก็ดระเบิด และมีผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งราย ซึ่งทั้งสองท่านเป็นเพียงประชาชนธรรมดาที่อาสาเฝ้าระวังหมู่บ้าน นี่คือสิ่งที่ตอกย้ำว่าเขมรยังคงเล็งปืนใส่พลเรือนของเราอยู่ตลอดเวลา แต่ท่ามกลางเรื่องราวที่โหดร้าย ก็ยังมีเรื่องราวของมิตรภาพที่แท้จริงเกิดขึ้น และนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังมากที่สุด เพราะในขณะที่เรากำลังเผชิญหน้ากับเพื่อนบ้านที่จ้องจะทำร้าย กองทัพประชาชนลาว ซึ่งเป็นพี่น้องของเรา ก็ได้ส่งกำลังพลลงพื้นที่ในเขตชัยบุรี เพื่อช่วยทหารไทยของเรา เคลียร์แนวเขตชายแดน พวกเขาทำงานร่วมกับทหารไทยอย่างใกล้ชิด มีการถ่ายรูปร่วมกัน นี่แหละครับ คือมิตรภาพที่แท้จริง คือเพื่อนบ้านที่เราจะไม่มีวันลืม ทั้งหมดนี้คือสถานการณ์ล่าสุด มันแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างอย่างสิ้นเชิง ระหว่างเพื่อนบ้านที่จ้องจะรุกราน กับเพื่อนบ้านที่พร้อมจะเยื่องมือเข้ามาช่วยเหลือ และมันก็ตอกย้ำจุดยืนของเราว่า เราทำไปทั้งหมดก็เพื่อรักษาเอกราช เพราะเราคือฝ่ายที่ถูกกระทำก่อน และเราจะตอบโต้อย่างสาสมกับผู้ที่รุกราน แต่เราก็จะจดจำมิตรภาพที่ดีของเพื่อนบ้านที่แท้จริงไว้เสมอ คุณรู้สึกอย่างไรกับความแตกต่างระหว่างเพื่อนบ้านทั้งสองประเทศนี้ และคุณอยากจะส่งกำลังใจอะไร ถึงพี่น้องทหารไทย และทหารลาวที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่บ้างครับ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลย อย่าลืมกดไลค์ก็ติดตามช่องตามกระแส podcast สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ